คือชีวิตเราเนี่ยนะเว้ยมันมีปลิงเว้ยที่แบบเกาะเต็มตัวอยู่มากมายเว้ยที่แบบคอยสูบฉีดเอาพลังงานของเราเนี่ยไปหมดเลยแต่เชื่อไหมว่าไอ้ปลิงทุกตัวเนี่ยที่มันอยู่ในร่างกายเราตอนเนี้ย แม่งไม่ได้มาจากคนอื่นเลยเว้ย มันมาจากตัวเราเองเนี่ยแหละเว้ย แล้วในคลิปวิดีโอนี้นะเว้ยผมก็จะขอแชร์ประสบการณ์ของผมเลยแล้วกันที่ผมนั้นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหไม่เคยคิดเลยนะว่าโอ้โห ตัวเองเนี่ยจะทำให้ตัวเองแม่งแบบหมดพลังได้ขนาดนี้เว้ย แน่นอนว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะเว้ยว่าบางทีเนี่ย energy พลังงานตัวตนของเรา แล้วก็สิ่งดีๆทั้งหลายเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยมันขอแค่เราเนี่ย ไม่ได้ทำร้ายตัวเองเว้ย เราอย่าไปทำร้ายตัวเอง คือทุกอย่างเนี่ยมันแทบไม่มีอะไรมาจากปัจจัยภายนอกเลยนะเว้ยถ้าเราสังเกตดีๆนะสมมติเราตื่นเช้ามาเราต้องไปโรงเรียน เราต้องไปทำงานอย่างเงี้ยสมมุติเราตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมาบังคับเรานะเว้ยว่าแบบเรานั้นจะต้องเล่าเรื่องให้ตัวเองแย่ๆสุดท้ายเราเองเนี่ยแหละที่แบบเล่าเรื่องให้ตัวเองเนี่ยแบบแย่ๆเราตื่นเช้ามาปุ๊บเราก็นึกถึงหน้าหัวหน้าแล้วว่าแบบโอ้โหหัวหน้าแม่ง toxic เพื่อนร่วมงานแม่ง toxic อย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยเราเริ่มต้นเองทั้งสิ้นเว้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วจนสุดท้ายเว้ยเมื่อชีวิตเนี่ยมันไหลไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหเราก็จะเจอ เรื่องราวร้ายๆแล้วพอเราเจอเรื่องราวร้ายๆอย่างเงี้ย energy เราก็หมดพลังงานเราก็หมดเว้ย เพราะฉะนั้นเว้ยเราต้องแบบมาทบทวนกับตัวเองนะเว้ยว่า เรานั้นจะหยุดทำร้ายตัวเองได้หรือยัง เรานั้นจะหยุดเล่าเรื่องแย่ๆให้กับตัวเองได้หรือยัง เรานั้นจะเลิกเอาปลิงเนี่ยมาดูดเลือดของเราเนี่ย ได้หรือยังคือบางทีเนี่ยมันมีแค่นี้เองเว้ยแต่พวกเราเว้ยคือพวกเราเนี่ยแม่งไม่เคยมองเห็นปลิงที่มันเกาะอยู่ตามร่างกายเลยเว้ยพวกเรานั้นมัวได้แบบไปโฟกัสภายนอกว่าเรานั้นต้อง พาให้ตัวเองเนี่ยไปเที่ยวที่นู่นก่อนเรานั้นต้องพาให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่ง นี้ก่อนเราต้องพาให้ตัวเองเนี่ยมีเงินเดือนประมาณนี้ก่อนคือแบบบางทีนะเราคาดหวังให้ตัวเองไปถึงณจุดจุดหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกดีเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังงาน อย่างนี้จริงๆและมีหนำซ้ำเลยนะเว้ยพวกเราส่วนใหญ่นะเว้ยจะชอบคิดว่าโอ้โหเวลาที่แบบเรานั้นไม่เหลือใครเรานั้นจะชอบแบบ หาคนอื่นมาเยียวยาเรานั้นจะต้องมีแฟนเรานั้นแบบจะต้องเอาเวลาของเราเนี่ยไปให้กับคนนู้นคนนี้คนนั้นจนสุดท้ายเว้ยไอ้ปลิงที่มันเกาะอยู่ตามตัวเราเนี่ยแม่งก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากตัวเราเองบ้างจากคนอื่นบ้างคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆเราแม่งแทบไม่เคยสังเกตจุดๆนี้เลยแต่พอกว่าเราจะมารู้ตัวอีกทีว่าพลังงานของเราเนี่ยแม่งเหลือเท่าไหร่แล้วสุดท้ายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพลังงานของเราเนี่ยแม่งก็ใกล้หมดเต็มทีแล้วคือน้ำมันในตัวเราเนี่ยพลังงานเชื้อเพลิงในตัวเราทั้งหมดเนี่ยแม่งใกล้หมดแล้ว คือจริงๆกว่าพวกเราแม่งจะมารู้ตัวเนี่ยคือมันอยู่ในสถานะนั้นเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเราหมดพลังงานแล้วเว้ย แล้ววันนี้พร้อมหรือยังวะ เรานั้นพร้อมที่จะแบบ กลับมามอบพลังให้กับตัวเองไหม เรานั้นเริ่ม อยากจะกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองไหม แน่นอนนะเว้ยผมก็จะขอพูด แบบรวดๆเลยแบบไม่มีสคริปต์อะไรเลยก็คือลองเว้ย ลองอนุญาตให้ตัวเองเนี่ย โฟกัสที่ตัวเองสักครั้งหนึ่งเว้ยลองให้เวลากับตัวเองสักครั้งหนึ่งเว้ยคือแน่นอนนะเว้ยบางทีเนี่ยแม่งอึดอัดอย่างตัวผมอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ก่อนเนี่ยผมนั้น คือแบบอยู่กับความเหงาแม่งไม่ได้เลยอะคือแบบจะไปเที่ยวทั้งทีต้องไปกับเพื่อนต้องไปกับแฟนคือต้องไปกับใครก็ได้ จนสุดท้ายเว้ยเมื่อแบบผมนั้นไม่กล้าอยู่คนเดียวไม่กล้าแบบทำอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยคือเมื่อช่วงเวลามันผ่านไปอย่างเงี้ยโอ้โหเวลาที่แบบผมนั้นไปเที่ยวกับเพื่อนไปกับเพื่อนอะไรก็ไปกับเพื่อนเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือมันดีนะเว้ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากกับเพื่อนคือต้องยอมรับก่อนว่าอันเนี้ยแม่งก็ดีจริง แต่มันมีจุดจุดหนึ่งเว้ยนั่นก็คือเป็นจุดที่มันเกี่ยวกับตัวเราคือบางครั้งเนี่ยเราจะไม่เข้าใจตัวเราเลยเว้ยว่าแบบบางทีเนี่ย ไอสิ่งที่มันดูดเลือดไอสิ่งที่มันดูดพลังเราอยู่เนี่ยมันอยู่จุดไหนคือเวลาที่เรานั้นพยายามแบบแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอย่างเงี้ยแบบสมมุติเวลาเราเหงาอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายาม ไปหาคนนู้นดีกว่าไปพึ่งคนนู้นดีกว่าพยายามทำให้คนเนี่ยเขาเข้าใจตัวเราดีกว่าสุดท้ายเนี่ยคือบางทีเนี่ยมันอาจจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคือบางทีเนี่ยคนคนนั้นเนี่ย คือเขาอาจจะให้พลังงานกับเราก็จริงเว้ย แต่อย่าลืมเว้ยเขาแค่ให้พลังงานเว้ย เขาไม่เห็นรอยรั่วเขาไม่เห็นว่าแม่งมีตัวอะไรไม่รู้มาดูดเต็มตัวเราหมดเลยคือไอ้สิ่งพวกเนี้ยเว้ยคือมันมีแค่เรานะเว้ยที่จะมองเห็นนะและถ้าเรานั้นแบบยิ่งพยายามไปคาดหวังว่าโอ้โหคนอื่นเขาต้องมาเข้าใจคนอื่นเขาต้องแบบ รู้ว่าตัวเราแม่งแบบเป็นยังไงบ้างคืออย่างเงี้ยคือแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยเว้ย คือแน่นอนว่าบางทีนะเราอาจจะคาดหวังให้คนอื่นเขาเติมพลังให้เราคนอื่นเขาก็อาจจะเติมพลังให้เราจริงนะ แต่เมื่อเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยแล้วพอคนอื่นเนี่ยแม่งเริ่มแบบจางหายไปจากชีวิตเราทีละคนทีละคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยมัธยมมหาวิทยาลัยจางหายไปทีละคนทีละคนอย่างเงี้ย สุดท้ายเว้ยมันก็มีแต่ตัวเราเองเนี่ยแหละเว้ยที่จะรู้เว้ยว่า เรานั้นพร้อมที่จะเข้าใจตัวเองแล้วหรือยังเรานั้นพร้อมที่จะแบบทำความรู้จักขุมพลังของเราหรือยังบางทีนะขุมพลังของเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าขุมพลังของเราเนี่ยคือแม่งมีมากล้นอยู่แล้วมันเป็นขุมพลังที่แบบเรานั้นแม่งไม่เคยเห็น และเราไม่เคยเห็นไม่พอนะเว้ยเรานั้นก็ชอบแบบเอาไอ้แบบตัวดูดเลือดเอาตัวดูดพลังเนี่ยมาติดไว้ที่ตัวนั่นก็คือปลิงนั่นเองเว้ย อย่าเว้ยอย่าเอาไอ้ปรสิตพวกเนี้ยมาทำร้ายตัวเองเลย เราทำร้ายตัวเองมาเยอะแล้วเว้ย และผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะเว้ยจะเป็นคลิปวิดีโอที่จะทำให้พวกคุณเนี่ย ได้เข้าใจตัวเองสักทีว่า ตัวคุณเนี่ยแม่งไม่ได้แย่เพราะโชคชะตาเลยตัวคุณแม่งไม่ได้แย่เพราะแบบ บทละครชีวิตอะไรพวกนั้นเลย ตัวคุณแย่เพราะคุณเว้ย แล้ววันนี้คุณพร้อมหรือยังวะ พร้อมที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมามีพลังอีกรอบแล้วหรือยัง พร้อมที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเติบโตแล้วก็มี energy แล้วก็มีตัวเองเป็นเพื่อนแล้วหรือยังวะ ลองดูเว้ย สังเกตตัวเอง โยนความรับผิดชอบมาให้ตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง แล้วทุกอย่างแม่งจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเว้ย